เอ๋ทายสิใครเอ่ย
ตากัว
ตากัว
จะไปไหนมาไหนก็หนีตะกั่วไม่พ้นถ้ายังเติมซุปเปอร์ที่มีสารตะกั่ว
เอ๊ะแล้วทำไมพี่เขาไม่เติมแบบไม่มีตะกั่วล่ะ
PTT Super เก้าสิบเจ็ด ทดแทนสารตะกั่วด้วยสารเคลือบวาวาว Super Protection และสารเร่งพลัง Super Power ให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มพลัง PTT Super เก้าสิบเจ็ด แรงดีไม่ต้องมีสารตะกั่ว